สวัสดีพี่ๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับน้องมอสเซียนปลานะวันนี้ก็มาหาตีจิบปลากรายปลาค้าว นะครับไม่รู้ว่าจะโดนตัวไหนนะครับหลังฝนตก สี่ร้อยกว่าไร่ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับพี่ๆว่าจะมีปลาจิบไหมนะครับผมเดี๋ยวไปตามดูกันครับผม ปลาอะไร โดนโดนโดน โอ้ โอ้หลุดว่ะ หลุดหลุดหลุด ไม่ไม่ปลากัดเบ็ดนี่แหละ หลุดหลุดหลุด เสียดายเลยโดดหลุด ก็ดีเลย โอ้ย ปลาอะไร อยู่อยู่อยู่ อยู่ อยู่อยู่ อยู่อยู่ครับ อยู่ ปากกายดิ อยู่ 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 ครับ อยู่ อือหือ ปลาอะไรไม่รู้นะ กายเลย จิบสวยนะ ใจเย็นหน่อยเดี๋ยวโดด เดี๋ยวโดดเดี๋ยวโดด ไปแล้วออกสายยาวไปแล้ว กดคันไว้นะทุกคน กดคันไว้ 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 กดเข้าไม้แล้ว เอ้ย เอ้ยออกมาแล้ว ปลาเลย ฮะ ปลาค้าวไม่ใช่ปลากายปลาค้าว โอ้โหจิบปลากายกู มี gripper อยู่พี่ gripper อยู่ครับ ครับผม ได้ได้อยู่พี่ โอ้ยจิบปลากายเป็นปลาค้าวแล้ว ปลาค้าวไม่ใช่ปลากายโอ้โห
ตังอย่างสวยเนาะ
สองโล ว่ามันกระชากไปแปลก ตี นี่ครับพี่ๆมาแล้วครับ จิบปลากายเรา ได้ปลาค้าวนะครับกอมาปลาค้าวกัดนะครับผมตัวแรก สวยๆไซส์สองโลได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวไปตามลุ้นกันต่อครับผมนี่มาแล้วกัดกระดี่สิบหกกรัมนะครับผม ไปครับพี่ๆลุ้นกันต่อ โอเคครับ